เอา เอา โอ้ เอา เอาเลย เอาพี่ออกตัวหน่อย โอ้โห เอาเดี๋ยว เดี๋ยว เอายังพี่ เอา เร่งเลยนะพี่ ไปเลย ยิง DL เลย โอ้โห เอา เอกเอกเอก เอา ไปพับไปจอนพับเลย จอนพับเลย ไปเลยไปเลยไปเลย สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง
น.นนท์ ทรัค ไทยแลนด์
แจ๋ว วันนี้ก็งานกู้หกล้อมานะครับพี่พอดีตัดหัวกำลังจะไปกินข้าวทุกคน ก็พี่เขา เฮ้ยจอนมันจะจมเยอะป่ะ นี่ครับหกล้อพี่เขาถอยลงไปแล้วมันฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเอาหางเราไว้ข้างบน เอาท้ายเราไว้ข้างบน ไหวมันไม่หนักนะ พอ นี่ครับ ก็เดี๋ยวลากขึ้น เอาซ้อนสองชั้นเลยได้พี่ เนี่ยครับ
หาตะขอกันตะขอ
ขอเลยพี่ ติดนานยังครับเนี่ย ติดนานยังพี่
ลงไปติดเนี่ยเข้าเอามาพุทธ
อ๋อเข้ามามังคุด
GPS มันไอ้นี่
GPS เล่นแล้ว <laughs> นะพี่แกก็เดินไปแล้วใครตัดหัวลากหางให้หน่อย <laughs> มาช่วยดึงรถให้หน่อยนะครับ
GPS มันล่อแล้ว
GPS ล่อเข้าแล้ว รถอุบล มันไม่มีเหรอพี่
หาที่เกาะอยู่
ใช่เสียดายไอ้นี่มัน
อ๋อตรงไหนได้
ตรงนี้มันต้อง นี่นะ นี่อ่ะพี่ เหล็กตัวนี้ได้ไหมแต่ตัวนี้พี่กลัวตัวนี้นะมันจะบี้ เนี่ย มันก็จะเสียของอีกอะ
ก็เปิดไอ้นี่
เปิดกระจังเลย
ดึงก่อนดูตรง
ครับเอาหู เพราะว่าดึงมันไม่หนักเนี่ยมันค่อยๆเอาเดี๋ยวผมดูให้ ฝั่งนู้น เอานี่เลยพี่
ไหน
เอาแขวนเข้าตรงนี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเอาผ้ารองของพี่ตรงนี้
ได้ไปเลย
เอาร้อยอย่างนี้เลยนะพี่
อ๋อรถ
นะครับร้อยใส่เหล็กตัวนี้เลย มีไฟฉายไหมพี่
ดู
เอาไฟฉายมาส่อง
เดี๋ยวดู
ฮีโน่ เนี่ยผมชอบไฟตรงนี้มันอะ เวลาวิ่งสวนมันสวยดิ ตรงนี้ไม่งอแล้วมั้งหนามั้ง
หนาว
เอาตรงไหนไม่ได้แล้วอะ
ติดแล้ว
เดินหน้าหน่อย
มาได้ไหม
อีก เอา อีก
อ๋อ
ฮ่า นั่นแหละพี่อ่ะ โอเคพี่วนรถเลยก็ได้ครับ มีผ้ามาลองอีกไหมล่ะพี่กันขาด เพราะว่าตัวนี้มันจะคมนะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ค่อนข้างจะคม เดี๋ยวเด้อ
ตกอีกแล้ว
ใช่ ตึงหน่อย ตึงหน่อยโอ้ยฝนตกอีก อีก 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 อีกอีก เบาเบา เอา เอา โอ้ ขาด
อ่า
ขาดพี่ไม่ไหวเส้นมันไม่เท่ากัน เอาไงดี ลองเส้นเดียวไหมพี่ เส้นมันไม่เท่ากัน เส้นเดียวก็จะขาดอีกแหละ
เอาดูว่า
เอาเดินหน้าหน่อย ไหนไหนขาดแล้วเอาให้ขาด <laughs> พอ
จะรูดไหม
ใช่พี่
รูดไหม
มันรัดแน่นอยู่พี่
เป็นไม่เหรอ
อีกเส้นมันไม่เท่ากันแล้วนี่แหละพี่ อ่ะ ลองดูพี่ ให้สัญญาณกันเอา มันไม่มีเชือกทุกคน เอาเลย เอาพี่ออกตัวหน่อย โอ้โห โดนตรงไหนวะเนาะ โอ้โหพี่
ไม่ไหวแล้วเส้นเดียว
ดิฟฟี่แตกเลยพี่
โอ้งานเข้า
ตัวนี้ไม่เท่าไหร่หรอกพี่มันเป็นลมทิ้งเฉยๆครับ
ค่อยทำ แต่ดีอยู่มั้ง
ใช่เอาแค่อุบเราไปใช่
ไหนเลยอ่ะ
ดิฟฟี่แตก แต่ไม่เป็นไรเรามันเป็นลมทิ้งเฉยๆ ไม่ไหวหรอกเลยพี่ต้องหาเชือกอ่ะ หาสลิงอ่ะพี่
พี่หมูก็มีเล็กสลิงก่อนไม่รู้
ลองช่วยกันดันไหม ช่วยกันดันไหม
กัน
ลองช่วยกันดันไหม
ไม่ช่วย
สายเฟิร์สเนี่ย
ฮะ
รถหลุดมาของเส้น
สายอะไร เนี่ยนะ
เปลี่ยนเส้นอะไรของเรากัน
ไปเดี๋ยวขี่คันนี้ออกไปก่อนก็ได้กลับมาเอาโอเคนะขี่คันนี้ไปเอาโอเค เดี๋ยวขี่หกล้อไปเอาโอเคแป๊บนึงครับไปเอาสายก่อนตอนนี้ก็ไปเอามาแล้ว ก็อย่าใช้4ทบนะรอบนี้
โอ้ยาวแท้
ยาวไม่เท่ากันอีก
ยาวไม่เท่ากันอีก มาพี่เดินกลับมา
4 ทบ 8 ทบ
โอ้ยว่าอย่างไม่ยาวไม่เท่ากัน
ไม่ตัวนี้มันยาวกว่า
แหม
ไม่พี่ปลายนี้ปลายเหล็กก็ไม่เท่ากัน
ปลายเหล็กมันไม่เท่ากัน
เอาใหม่ดึงใหม่
ว่ามันใส่อันนี้มาเหมือนกันไง เอ้า
มันก็ไม่เท่ากัน เอา
แปดเลย
8เลย ถ้า8รอบนี้ไม่ขึ้นก็ผู้ใหญ่บ้าน แล้วเขาก็จะถามเราผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวอะไร <laughs> นี่
เหตุการณ์
เรายังไม่ได้คล้องฝั่งเขาเลย
เดี๋ยวของได้
โอเค
แค่นั้นมาผูกอยู่เต็มขาด
เอาเส้นนี้พี่พับใส่เหมือนเมื่อกี้ก็ได้มั้ง
เอาแค่นั้นมาคล้อง
ขาดเหมือนเดิมนะมั้ง ฮะ นี่กลัวไอ้ตัวนี้เกี่ยวเอาออกมาครึ่งๆได้ไหม ไม่กลัวมันเกี่ยวไอ้ตัวนี้ อ้าเลยนะ เออเอาอย่างนี้ดีกว่า ให้พี่เขาเหยียบรถขึ้นมาหน่อยก็ได้ <laughs> ตั้งแต่ให้ขี่ไปเอาสายแล้วเมื่อกี้ เข้าไปอีก ไม่เป็นไรหรอกรถเราเยอะ <laughs> อีก อีก อ๋อ อันนี้เป็นสีนะพี่นะ
ไม่เอามาตัด
ของในเลยไม่ได้เลยพี่ ของในเลย
เอาได้ไง
ของในเลย
มันคล้องไม่ได้ไม่มีที่คล้อง
นี่พี่ขอ
ทบอีกไหมพี่หนัก ของผมไม่โดนหรอก
หัวเราะ
เออ เอาพันใส่นี่ก็ได้พี่อันนี้เดี๋ยวก็ขาด โอเคครับอ่ะ
ปล่อยนะปล่อยไม่ต้อง
ฮะ เอาไง เพิ่มความเหนียว
ต้องแล้วเส้นละ200
<laughs>
อ้าวเวรกรรมไม่ถึงอีก
เอา ไปขยับมา
อ๋อ
ตึงหน่อย บ้าว อ้าวเดี๋ยว เอาเดี๋ยว เอายังพี่ เอา เร่งเลยนะพี่ ไปเลย ยิงดีแอลเลย โอ้โห พอ พอก่อนไม่ขึ้น จอนเอาตรงๆได้ไหม เอาตรงๆก่อนเดินหน้ามาก่อน เอก
เดี๋ยวขึ้นแล้ว
เรียบร้อย อันนี้มันก็ฟรีทิ้งไงพี่ โอ้เราก็จมเหมือนกัน เราจมจอน
หน้ามันจม เราเบียดมานี่อีก
ถ้าผมเอาท้ายลงก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะ
เอารู้ได้ไหม
เอาไปทางนู้นนะจอน
ไม่
เดี๋ยว
กลับหัว เอาหัวมา
มันจะเสี่ยงขึ้นยาก แล้วเปลี่ยนลายใหม่
เออ โอ้จมครึ่งล้อเลย
พอ เดี๋ยวมันแข็งอยู่
ใช่ พอเข้าไร พอแล้ว ฮะ ได้อยู่ เดี๋ยวดูให้ ฮะ ห่างได้อยู่พอดีพี่เขาหัวเชิดมาก่อน เอา เอก พอ ฮะ
ปลดก่อนพี่
ฮะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้
เป็นไรเป็นไร
มันไม่กล้า จะฆ่าแค่
เสาไฟ เอา จอนเดินหน้าพับมาก่อนเสาไฟ
เดี๋ยวไปเหรอ
ครับพี่เดี๋ยวเปลี่ยนลายใหม่พี่ เออ อีกหน่อยพอ เอาพี่ เอา ไปพับไปจอนพับเลย จอนพับเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปพับไปพับไปไปก่อนไปก่อน พอ
ขึ้นยังขึ้นยัง
ขึ้นแล้วเดี๋ยวลองเอาก่อนจอนเอาก่อนถอยก่อนเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวดูตรงนั้นก่อน
ลองขึ้นมาก่อนนะได้พี่ลองดูเดี๋ยวผมจับไปนี่ฮะ ไปเลย โอเค
รองเท้าหายข้างหนึ่ง
ฮะ
รองเท้าหายข้างหนึ่ง
<laughs> ขี้โคลนฝังไปแล้วมั้ง อะไรวะ กล่องเครื่องครัวก็ <laughs> รองเท้าก็หาย
ตัวเลยจะลงหลุมนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องเอารถขึ้นมาก่อน
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวไปดูฮะ
อะไรบ้างไหมพี่
ตัวนี้แตกเลยเดี๋ยว ดีแม่งไม่โดนตัวไอ้นี่
นี่มันป่า
เห็นไหม เจอไหมโอ้ รอดเว้ย
มีน้ำล้างไม่ที
เดี๋ยวถามพี่เขา น้ำมีไม่มีว่ะนี่เนี่ย ไป เสร็จแล้วครับผม เก็บของกลับ แจกย้ายหาข้าวกิน
เอา
ไม่เลยไอ้ พอข้างหลังจะฟังรถอ่ะ
ไม่เอาพี่ฝากติดตาม YouTube พอแล้วฝากติดตาม YouTube ก็พอแล้ว
เอา
เฮ้ย
เขา
เอา100 เดียวพอ โอเคขอบคุณครับ
ผมไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เราไม่ได้เนี่ยแย่แล้ว
ครับไม่เป็นไรพี่
น้ำบ่ น้ำ เอาอะไร
นี่ครับผมก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวฝากติดตาม ด้วยนะพี่ YouTube นะ <laughs> ได้ไหม
ต่อ
ถอยยาวเลย
นู่นไหมครับพี่
เอา
คุณหลายเด้อ
ไปพี่ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ไป
โอเคมัน
ขอบคุณครับ ไป ได้ข้าวกินแล้วเรา ให้พี่เขาถอยลงไปก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวไปกลับรถที่เดิม
ให้พี่ถอยไปนู่นอ่ะ
เราต้องถอยออกไกลโอ้โหมืดตึ๊บเลย
ให้พี่ถอยลงมา
ฮะ เราไปกลับที่เดิมได้เหรอวะ
ได้แต่มันจะไปยังไงอ่ะ
นี่ข้างหลังมีบ้านหลังนึงอยู่
มันมองไม่เห็นแล้วอะดิ
โอ้โห
<laughs>
ไป
ไปนะ
หักเลยหักเลยหักเลย
หักทางไหน
หักซ้าย ซ้ายสุดเลยซ้ายสุด
ดูด้วยนะ
ไป
ไม่ได้จอน
เดินหน้าไปเดี๋ยวพี่ ถอยหลังก่อนพี่ หักก่อนพี่
ฮะ
หักไหน
หักซ้ายสุดเลย เดี๋ยวถอยหลังตรงก่อน ถอยหลังตรงก่อนแล้วค่อยตีวงออก ถอยหลังตรงก่อน
มันลงไปมันจะขึ้นได้เปล่าวะ
ไปเลยตรงไปตรงไป ขึ้นขึ้นขึ้น เดี๋ยวพี่ตีวงก่อน
บอกนะมองไม่เห็นนะเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นขึ้น อัดขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาหน่อย ขวาอีกขวาอีก
มันแน่นป่ะน่ะหน้าบ้านเขาอะ
นั่นอยู่โยกไปนี่พี่โยกซ้ายไปนู่น เพราะมันเป็นสายไฟเราต้องเอาแค่หมวกไง เอาแค่หัวรถหรอ
ดูล้อหน้าให้หน่อยเด้อล้อหน้าลวงปะ
ไปขวาไปขวาไป ไปอีกไปอีก ซ้ายสุดเลย ซ้ายสุดเลยซ้ายสุดเลย ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ดูขวาดูขวาเอาดูขวาเอา
ได้อีกสักหน่อยไหม
ได้อยู่ ไม่ตัวเองจมแทนไม่เอา
มีหกล้อลากขึ้นงานช้างกว่าอีกเลย ไป หาข้าวกิน
เมียหิวข้าวเมียหาย
ไปไปไปจอนไปกล้องที
บ๊ายบาย
ไปแค่นี้นะเหนื่อยหิวข้าวด่วนมาก
ก็ครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 3:57 แล้วครับ ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จทุกคนก็ของเขากำลังจะขึ้นแล้วนะครับผมก็บอกเขาแล้วว่า ถ่ายรูปอะไรแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าพี่ขึ้นเลยครับ ผมไม่ไหวแล้ว ง่วงนอนนะครับ ก็โอเคครับผมก็ใครมารับคลิป ชม คลิปเดินทางสองคนกับ จอนะครับมันก็มาขึ้นด้วยกันนะที่เดียวกัน ก็ใครมารับชมจนจบผมขอขอบคุณมากนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยนะครับ ก็ขึ้นมาถึงตอน 5 โมงเย็น ตอนนี้ 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มแล้วนะครับเขาก็กำลังจะขึ้นนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะเดินทางกลับเชียงของตอนบ่ายๆนะครับผมก็ ตอนนี้คลิป ตัดไม่ทันเลยทุกคนเดี๋ยวก็ ตัดให้ทันนะครับผมก็ โอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะผมก็ ทุกคนนะผมก็ต่อแอร์นอนเรียบร้อยนะครับ ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ